แคสซี่
Can you hear me? I finally have a clear signal.
จะได้ยินฉัน ไหม ฉันเจอแล้ว ฉันได้สัญญาณแล้ว
Gregory,
เกเกอ รี่
I shut down all the security nodes.
ฉันปิดระบบ Security Node หมด
I'm in the Roxy party garage.
แล้ว ฉันอยู่ใน โซน
Am I close?
ลานจอดรถของล็อกซี่นะ
Almost.
ฉันใกล้หรือ ยัง
There's still one node left that's keeping the underground sealed.
ใกล้แล้วเหลือโน้ตอีกอันเดียว มันอยู่ข้างล่างน่ะ
Where?
ที่ไหนล่ะ
Roxy's the final node.
ล็อกซี่ Final Node ไง
You need to deactivate her.
เธอต้องปิดระบบเธอ
But...
แต่ว่า
Deactivate her and save me.
ปิดระบบเธอและช่วยฉัน
Save me, Cassie, please.
ช่วยฉันแคสซี่
It's so dark down here.
มันมืดมากๆที่นี่ ต้องปิดระบบล็อกซี่ครับ ปิดไงอะ ปิดแล้วไม่โดน jump scare เหรอ ล็อกซี่จัง โอ้โห เหมือนเหมือนทางบีบบังคับให้เราตรงไปเรื่อยๆนะครับ รถตรงนี้เสียนะ โอเค ใส่นานไปก็ไม่ได้ครับ อันนี้ มันจะทำให้เกิดเอ่อแต่ สปริงแทปมันโผล่มานะ ไม่รู้จะเรียกว่า สปริงแทปหรือว่า เบิร์นแทปหรือว่าจะเป็น สปริง Bonnie เนี่ย ตอนนี้รู้สึกแบบ นี่ไปหมดแล้วนะ โอเค เข้าไป ว้าว เข้ามาแล้วครับ เรียกว่ากลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้ว กลับมาสู่จุด หืม เสียงอะไร ตรงนี้มีทางอะไรหรือไม่ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีครับ เดิน ผม เสียงอะไรอะ เฮ้ย ล็อกซี่โดนทับเหรอ ล็อกซี่
Roxy.
ล็อกซี่
Cassie.
แคสซี่
Cassie.
แคสซี่
Welcome back, Cassie.
ขอต้อนรับกลับมาแคสซี่เธอจำฉันได้งั้นเหรอ
You remember me?
Your special day.
นี่เป็นวันที่พิเศษของเธอ
I remember.
ฉันจำได้
Your special day.
วันเกิดวันที่พิเศษของเธอ
Do you still like carrot cake?
ยังชอบแครอทไหม
It has been some time since I saw you last.
บางครั้ง ฉันก็อยากจะเห็นเธอเป็นครั้งสุดท้าย
If I remember correctly,
ถ้าฉันจำไม่ ถูกต้องแล้วก็
it is on the eleventh.
น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะ
I remember because you are number one.
ฉันจำได้ว่าเพราะ ว่าเธอคือเลขที่หนึ่งของฉัน
Twice. Have you booked your party?
ได้จอง ข้อมูลหรือ ยัง
I'm sure your friends will show up this time.
ฉันคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนพวกเธอต้องโผล่มาแน่ อ๋อ จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นตัวเลวร้ายอะไรครับ ขอโทษนะร็อกซี่ แต่ว่า
Cassie?
แคสซี่
What are you doing?
ทำอะไรน่ะ โอ้ไม่ โอ้ไม่
So sorry.
ฉันขอโทษนะ
I love carrot cake.
ฉันรัก ฉันรักแครอท
Happy birthday, Cassie.
สุขสันต์วันเกิดนะแคสซี่
Roxy, I'm sorry.
ร็อกซี่ ฉันขอโทษนะ
So sorry.
ฉันเสียใจ โอ้ไม่ จริงๆ ร็อกซี่ก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่หุ่นที่นี่เท่าไหร่ครับ อ้าว ตอนนี้ทุกอย่างเห็นหมดเลยว่าเป็นอะไร ตอนนี้เห็นหมด What ทำได้ดีมาก และนี่ก็คือสุดยอดข้อมูลสุดท้าย Security Note แล้ว ตอนนี้นายมาถึงจุดที่เพื่อนๆของเรานั้นรวมตัวกัน แล้วก็มีวิทยุสื่อสารอยู่ตรงนั้นด้วย นายต้องลงไปข้างล่างนะเนี่ย เตือนไว้ก่อนนะว่า ตอนนี้ระบบของแบนนี่เนี่ย จะไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้ โอ้โห ทางข้างล่างนี้มันคุ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าใครเล่นฉากจบแบบจบลับนะฮะ ก็จะได้เจอกับฉากจบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าข้างล่างนี้มีอะไรนะ มันคือร้านพิซซ่า แคสซี่ ทำไมเธอต้องร้องไห้ด้วย ฉันก็เสียใจเมื่อกี้ฉันก็สะเทือนใจมากๆเลย ที่ ร็อกซี่ถึงต้องกับ ตอนแรกก็เป็นมิตรนะครับ แต่ว่าเหมือนกับจะโดนไอ้เจ้าตัวกระต่ายเร็วๆนะ โอ้ไม่ แคสซี่ถึงกับร้องสองรอบ ผมก็ไม่รู้จะไปไงต่อ ลงลิฟต์ได้เฉยเลย หลังจากที่ช็อตมานานนะครับ ตืดตืดโอ้โห เพลงอย่างหลอน เพลงอย่างหลอนเลย ตืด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 เออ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 ไปไหนเนี่ยแคสซี่ยังเสียใจครับ แต่ผมก็เสียใจนะนี่ไม่ได้เสียใจเพราะอะไร แต่กำลังตกใจที่ มัน มันยังอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ my god Freddy Fazbear นะครับ ร้านยัง โอ้พังพินาศ พังแบบเหมือนมีอะไรชอนชัยเป็นช้อน <laughs> โอเค อืม โอเค อุ้ยทำไมมันเป็นรูแบบเนี้ย เฮ้ย นี่มันเป็นรูเหมือนกับมีหุ่นอะไรสักอย่างที่มันชอนชัยออกมานะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า หรือคิดไปเองนะฮะ โอ้โห นี่ตรงนี้ไม่เคยมาเลย ทำไมเป็นน้ำตกแบบนี้ น้ำตกมาจากไหน อ๋อ มาจากท่อระบายน้ำประปาหรือเปล่า ทำไมมันเป็นถ้ำแบบนี้เลยวะเนี่ย ขออนุญาตเดินรอบๆนะครับ โอเค เราจะเดินจุดแปลกๆ ไม่ใช่ว่าไอ้ Monty มันโผล่มันเป็นจระเข้นะ นี่กลายเป็น
No!
โอ้ไม่นะ
No, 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 no. Come on!
ไม่นะ ไม่เอานะ
Stupid flashlight!
ไฟฉายโง่ๆนี่ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอเค โอเค เดิน เดิน survey ไม่ไปเรื่อยๆครับ รอบๆ แล้วก็ไม่เจออะไรนะ หน้ากากก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ นี่มันเข้ามาในไหนวะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้คือมันปิด ปิดหมดเลยครับ ไม่บอกใครด้วย ว่ามีอะไรนะ เจอของครับ Fast Token ทำอะไรได้ เหรียญเก่าๆ Fast Token ครับ เหรียญเก่านะ ของร้านเก่าด้วย <laughs> นี่มันร้านพิซซ่านี่หว่า นี่มันร้านพิซซ่านี่หว่า แล้วก็มีของอีกแล้ว ไม่ใช่ว่า jump scare มันนะ Fast Token เหรียญที่สองฮะ เหรียญที่สองครับ โอ้โห เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อะไรอะ สายอะไรอะ ไม่มีอะไรครับ อ่า สวัสดีครับ โรบอทพูดได้
I am a candy cadet.
Candy Cat
Come get your candy here.
มาเอาคุณ มาเอาลูกอมฉันสิ
Every
ฉันมีลูกอมตลอด
Now I will tell you a story
ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งอะไรให้ฟัง
and a little boy
แม่กับเด็กอยู่ด้วยกัน ในป่าในความมืด
There was a monster in the
ไม่ใช่
but the mother
มีมีปีศาจแต่มันอยู่ทางใต้ดินต่างหากล่ะ โอเค ปีศาจมันไม่ได้อยู่ในป่า แต่ว่ามันอยู่ใต้ดินต่างหากนะครับ แม่ แล้วเราก็อยู่ใต้ดินซะด้วย Request item token เหรอ อ๋อ โอเค ถ้าคุณหาโทเค็นได้มากขึ้น คุณก็จะสามารถนี่ได้นะครับ เดินดูรอบๆ เผื่อจะมีโทเค็นเหลือ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวมันอาจจะต้องเล่าได้เพิ่มมาเนี่ย อันนี้มันอยู่ภาค ภาคหกนะครับ Pizzeria Simulator โอเค ไอตัวเมื่อกี้นะ มันพูดได้นะครับ หาเหรียญก่อน ต้องมีเหรียญให้เราดิ มีปะ ไม่มีฮะ หรือ อุ้ย
Why are there burners everywhere?
ทำไม มัน
It's like the inside of an oven.
ได้เหรียญอีกแล้ว ขึ้นไปทันไหม หรือว่ามันมีห้องอีก เอ้ย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย นี่มันห้องของไอ้นี่นี่ นี่มันห้องของไอ้ ไอ้ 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 ไอ้สปริงแท็บนี่หว่า เดี๋ยวก่อน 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 ขอขึ้นไปก่อน ขอขึ้นไปหยอดเหรียญก่อน
The monster always makes scary noises at
ปีศาจ มักจะทำเสียงน่า กลัวและแม่ก็บอกว่า
but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out.
เด็กๆอย่าไปกลัวเลยเพราะว่ามัน ไม่มีทางออก ไปแน่นอน
Then she would sing the boy a lullaby to sleep.
แล้วก็ร้องเพลง กล่อมพวกเธอจนหลับ ขอบคุณมาก อันนี้คือฝั่งของไอ้เจ้าสปริงแท็บที่มันเดินไปเดินมาชาร์จพลังนะ ผมจำได้นะฮะ โอ้โห แล้วเราไม่มีอะไรเลย หน้ากากแวนนี่ก็ไม่เหลือนะฮะ อ่ะ ไปครับ นี่มันห้องอะไรกัน แล้ว แล้วศพมันอยู่นี่เปล่าเนี่ย ศพมันอยู่ในนี้นี่หว่า แล้วมันหายไปไหนอะ มันหายไปแล้วหรือว่า หรือว่าไอ้กระต่ายที่เรา ที่เราเผชิญหน้ากับมันมาตลอดเนี่ย คือสปริงแท็บฮะ โอ้โห แล้วก็ไม่ใช่มีเหรียญแค่นี้เหรออ๋อมีเหรียญอีกครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปอีกแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ What supposed What is supposed to be อันนี้คืออะไร รูปของ The Bob กับ สปริงแท็บ รวมก้างกัน รอ ตรงนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไขรหัสดูครับ ไม่เป็นไรอืม โอเค แจ๋ว เราลงไปข้างล่างลิฟต์ได้ แล้วห้องฝั่งนี้เราเดินได้ไหม ได้ด้วย ได้ซะงั้น อ๋อเราเข้ามาแล้วนี่วะ <laughs> ผมเบลอทางผมเบลอทาง เมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือทีวี แล้วก็มีท่อมุดก็คือให้ Monty มันบุกเข้าไปนะ ตรงนี้เราลงไปข้างล่างครับ มีทางใต้ดินที่ลึกลงไปอีกนะฮะ แสดงว่าเมื่อกี้คือฉากสู้กันนะครับ อย่าบอกนะว่ามันยังมีลงไปลึกกว่านี้ โอ้โห นี่มันลึกกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ย โอ้โห สุดๆไปเลย กระเป๋านี่ ใส่แว่นได้แล้ว ใส่แว่นได้แล้วคืออะไร กระเป๋าเฟรดดี้ฮะ แล้วก็มี System System อะไรสักอย่าง M E M X E S แฮกได้เหรอ Use Machine Security Protocol Deactivate Are you sure to do process ใช่ เฮ้ย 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 What What นี่แกตายยากขนาดนี้
Gregory! Are you in there?
เกเกอรี่จะอยู่นี่เปล่า
Well,
ประตูไม่เปิด อ่ะ
it looks like someone poured concrete over the door.
มีคนพยายามจะออกมาจาก ประตูหรือเปล่า
How am I supposed to get rid of concrete?
ฉันจะออกไปยังไงอ่ะ ฉันจะเอาคอนกรีตออกไปยังไง เกเกอรี่อยู่นี่ครับ เกเกอรี่อยู่ในนี้ฮะ แต่ไอไอเมื่อกี้นี่คืออีสปริงแท็บอย่าบอกนะว่าศพแกอยู่ในเนี้ย โอ้โห แกยังไม่ยอมไปกันแล้วเนี่ยฮะ <laughs> นี่แกแผนของแกสมบูรณ์แล้วใช่ไหม ที่แกพยายามจะรวมร่างเข้ากับระบบน่ะ ฮะ โอ้ my god ขนลุกขนพองเลยนะ go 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 ไป
Gregory!
เกเกอรี่
Gregory!
เกเกอรี่
You okay?
เธอปลอดภัยหรือเปล่า
You saved me!
นายช่วยฉัน
You saved me.
เธอช่วยฉัน
Gregory?
เกเกอรี่
I... I'm Gregory.
ฉันเกเกอรี่ฮะ
You're not Gregory.
แกไม่ใช่เกเกอรี่นี่
What are you?
แกเป็นตัวอะไรกัน ฉันเกเกอรี่ฮะฉันคือเกเกอรี่
Get out of
แกซี่หนีไปหนีไป ตัวอะไรอ่ะ แคสซี่ได้ยินหรือเปล่า
Gregory?
เกเกอรี่
Is that really you?
นั่นนายหรือเปล่า
I mean, really you.
ใช่ไหมแบบตัวจริงๆของนายเนี่ย
I've been trying to reach you all night.
ฉันพยายามจะติดต่อนายอยู่ นะ
I'm not at the Pizzaplex.
ฉันไม่อยู่ในพิซซ่าเพก
Something's trying to trick you.
ฉันพยายามมันพยายามจะหลอกนายเดี๋ยวก่อนนะ
You're a bit late. Thing in the basement sounds just like you.
มันอยู่ทาง ใต้ดินมันอยู่ในนี้ มันมีเสียงเหมือนนายด้วย
How do I know this is you for real? Is there another option?
แล้วจะรู้ตัวนายเป็นตัวจริงตัวปลอมฮะ
We need to get out of there now.
นายไปจากนี่ก่อนเดี๋ยวนี้เร็วยัง
How?
ไง
My friend has access to the building maps.
ตอนนี้ฉัน ได้เปิดเส้นทางแล้ว
Just follow his instructions.
ไปตามเส้นทางเลย โอ้โอ เฮ้ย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  โอ้ไม่ โอ้กรีด
Run!
กรีด โอ้ไม่
Go right!
ขวา เฮ้ยมันวิ่งมาไอ้โอ้ยไอ้บ้า เอ้ย
It's right behind you!
มันอยู่ข้างหลังนายฉันรู้ฉันรู้ฉันวิ่งฉันก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะที่ฉันจะโดน jump scare ตอนไหนไปเร็ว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 มันมายัง
Right!
มันอยู่ข้างหลังขวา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 
Hurry!
เร็วเข้าเร็วเข้า
Almost there!
จะถึงแล้ว โอ้ไม่ ทางตัน เรียบร้อย โอเค ไปเร็ว
Go right! Right! Hurry! Cassie, I'm okay.
แคสซี่ ฉันไม่เป็นไร
Found a spot to hide.
ฉันเจอที่ซ่อนแล้ว เสียงตกใจครับ อันนั้นเวเนซ่าปะ จบเลย เอานี่จบอีกแบบแล้วเนี่ย What เมื่อกี้จบแบบแวนนี่ เวเนซ่า แล้วก็เกเกอรี่อะไรอยู่ครบอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ จบแบบโดนสะกดจิตนะ โอ้โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ อีกรอบหนึ่ง
Go right!
ไปขวา
It's right behind you!
มันอยู่ข้างหลังเธอ
Keep going!
ไปเร็ว
Go right!
ไปขวา
Right! Hurry! Almost there!
เกือบถึงแล้ว ไปเร็ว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  ผมจะกดทันไหมอะ โอ้โหไม่ทันจ้า Go ขึ้นลิฟต์หนีไปเร็ว เฮ้ย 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 โอ้โห มันมาล่าเด็กจริงๆว่ะ
Cassie,
แกกอ รี่แคสซี่
it's me.
นี่ฉันเอง
I think I need to explain a few things.
ฉันคิดต้องว่าอธิบายให้สิ่งนี้ให้เธอฟัง นะ
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
เธอไม่ควรที่อยู่ที่พิซซ่าเพกตั้งแต่ แรก
That thing in the sinkhole tricked you.
ไอตัวนั้นมันกำลังหลอกล่อเธออยู่
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time.
ฉัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ ว่า มันพยายามที่จะพาทุกคนลงไปข้างล่าง นั่น
The Mexus security program was designed to keep it hidden,
และมันถูกลงมานานแล้ว ไอ้ ระบบเม็กซ์
but you shut down the security,
นั้น ถูกติดตั้งเอา ไว้
and now it's free.
เพื่อให้มันอยู่นั่น ตอนนี้มันเป็น อิสระแล้ว
It's not your fault.
ไม่ใช่ความผิดของเธอ
I know you did it for me,
ฉันรู้ ว่าเธอทำเพื่อ ช่วยฉัน
to save me.
เธอช่วยชีวิตฉัน
But we can't risk being followed.
แต่พวกเรา ไม่เสี่ยงที่จะให้พวกมันตามมาหาเธอได้
I'm sorry. Gregory?
ฉันขอโทษด้วย เกเกอรี่ ไม่นะ โอ้ my god เกเกอรี่เททิ้งเลย เจ้า สปริงแทป ที่ถูกเปิดเปิดระบบออกมานะครับ เอ่อ ได้ออกมาแล้ว ทำให้ เอ่อ มันกลับมา เพื่อที่จะล่าเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแผนของเอ่อ Springtrap เองนะครับ ที่ได้เอ่อหลอกล่อโดยใช้เสียง Gregory นะครับ แล้วให้ Gregory มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ค่อยๆเปิดปิดระบบเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยจริงๆแล้ว Gregory อาจจะเป็นคนที่มาติดตั้งระบบต่างๆ ไอ้พวกเอ่อตัวระบบตรงนี้ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยก็ถูก set up ไว้แล้ว Springtrap ก็ถูกแช่แล้วก็ตุยเย่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ แต่ Gregory ก็ต้องขอโทษแคสซี่ด้วยที่ไปปลดล็อกทุกอย่างให้กับ Springtrap ให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถเชื่อมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตื่นขึ้นมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ Gregory ก็เลยต้องปิดเรื่องนี้ครับ โดยการทำลายลิฟต์ทิ้งนะครับ แล้วก็จัดการแคสซี่ด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบ พลิกล็อกมากๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเกเกอรี่เนี่ยอาจจะโดนจับไปแล้วยังอยู่ในนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าตีไปตีความไปตีความมา ผมรู้สึกว่ามันเก่าเกินไปสำหรับห้างห้างนี้นะฮะ ที่อยู่ดีๆถึงแม้ว่าจะมีเดอะบล็อกมันจะมาทำลาย แต่มันก็ไม่น่าจะเสื่อมโทรมขนาดนี้นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นกับดักของเจ้า Springtrap ที่มันพยายามที่จะเร่งรัดให้แคสซี่เข้าไปทำการเจาะรหัสนะครับ แล้วก็หยุดทุกอย่างครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วล็อกซี่ก็มาช่วยเรานะครับ เออ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของตัว Final Fantasy Security Breach Ruin นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ และผมคิดว่าน่าจะมีฉากจบอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวไงว่ามาต่อกันนะครับ ถ้าใครยังงงๆอยู่ สามารถย้อนไปดูสรุปเนื้อเรื่องของผมได้นะครับ มาพบกันในวิดีโอตอนหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
Cassie.